รอดูละครคืนนี้
มันเป็นละครอีหยังกะไดว่ามาดู
เอ็งมีละครเหรอ
อืม
อ๋อเหรอ เอ็งออนคืนนี้เหรอ
ไม่รู้
เอ้า เทศกาลกินเจแล้ว มีใครกินเจบ้างคะปีนี้
เพิ่งกินไปเมื่อกี้
เอ็งจะกินกี่วัน
วันนี้เราออกวันนี้เลย
<laughs>
กินเป็นมื้อมื้อ
กินไปมื้อมื้อ
ขอแนปขอแนปห้านาที
มื้อนี้
มื้อนี้มื้อนู้นมื้อนั้น
แล้วก็มื้อนี้แล้วก็จบ
มึงได้นอนไปแล้วเมื่อกี้
ถ้าพี่อยากให้หนูกินหนูก็จะกินค่ะ
มึงขอนอนก่อนเดี๋ยวเผื่อขึ้นไปด่า
คุณมุตตะนุยฮัลโหล
อ้วม
เป็นจังใดล่ะเป็นจังใดสำบายดีบ่
กินค่ะสมุทรสาครของเจเยอะมาก อืม สมุทรสาครอยู่ตรงไหนนะ ไปทางหัวหิน ใช่ปะทางไปทางไปหัวหิน ตอบไปว่าจะกินอะไรหรอ
เป็นจังใดล่ะเป็นจังใด
อ้วมพูดอีสานได้ดิอ้าอ้วมคนอีสานเนี่ย
มันบอกมาจริงป่ะ สิบเจ็ดเป็นรอยแค่
เอาเป็นคนอีสานนี่เป็นคนสกลเด้อบ้านอยู่ร้อยเอ็ดเด้อจบอยู่ขอนแก่น
อันนี้มันยังไม่เป็นนะ
นี่ฮะ
มันพูดได้
อืม
อยู่ไหนนะสรุป
เอาแปลสิแปลสิแปลสิ
แต่พยายามจะให้
สรุปอยู่ไหนนะ
บ้าน
เป็น
บ้านเออเกิดอยู่สกล
Ich bin in Skonakon geboren.
เปิดเปิดอยู่เกิดอยู่สกลบ้านอยู่ร้อยเอ็ดจบอยู่ขอนแก่น
Aber ich habe in Roi Et gewohnt. จบก็คือจบเหรอ
กูบูด
ใช่
เออ
คือจบเรียนน่ะเหรอ
เออเออ
เรียนจบ
เรียนจบ
เรียนจบ Ich war in Khon Kaen auf der Schule gewesen. Nicht ichนะ sie.
นี่อิซาซี
หนูไม่ใช่ฉันนะเธอ ฉันแค่แปลแบบตามตรงแปลแปลแมนแมนแมน
แมนแมนแมน จังสั่นเลยวางสั่นเลย
Genau.
เว่าจั่งใดก็เว้าจั่งสั่นเลย
ออกไปเจน้ำ
Yep.
เออเว้าไปเอื้อยค่ะ
ออกไป
และอ้วมจะแปลให้ใครฟัง
อืม
เกือบทั่วอีสานแล้วค่ะ
ใช่อยากให้รู้ว่าเป็น
Bist du nicht in Korat gewesen?
แมนอีสานโดยแท้เลย
Nein, nein, bist du nicht in Korat gewesen?
อีหลีอีหลีอีหลีจังสั่นเลย
Doch, bist du?
แม่นเออไม่ได้ขี่ตัวได้ล่ะ
อืมไม่ได้คิดตัวแต่ฟังบูบู
อีหลี
ชอบคนอีสานค่ะ
อืม
พี่เกรบกวนนิดนึงค่ะไม่แน่ใจว่ามี
อื ม
ไก่ทอดเลิศเลย
ช่องของรถหนูจะโพสต์
ไก่ทอดเจอะเหรอ
บอกนะพี่
ไก่ทอดเจมีด้วยเหรอ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
แคบหมูเจยังมีเลยเอง
อยากกินแล้วอะ
ส่วนเราชอบ
นี่อิ่มมากเลยนะ
แล้วก็คุยกันได้ด้วย คนอีกคนภาษาอังกฤษอีกคนภาษาอ๋อ no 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 it's about Deutsch no English
no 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 อีสานเลยได้ปะ
ได้
ได้